One go shoot มาแล้วนี่ คือแบบโอ้โห ก็ขอบคุณมากนะที่ช่อง อันนี้คือช่องใหม่นะ ช่องเก่าเข้าไม่ได้ เหี้ย ก็ขอโทษทีนะที่จำไม่คำหยาบเลยโทษที อืมอืมเดี๋ยวแป๊บนึง เล่น เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น มา พร้อมละ พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอ้เน็ตบัก มาว่าฮะ อืมสมบัติ
ไหมที่เราได้เจอกัน มันใช่ไหมที่เราได้สบตา คล้ายต้องมนต์สะกดมันนาทีนั้นเหมือนดังโลกมันหยุดหมุน ไป แล้วเธอก็เดิน
ชิบหาย
ออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้จะเอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง
อะ
ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา
เดี๋ยวดีเน็ตบั๊กเฉยเลย
วน กลับมา
เล่นไม่ได้
หวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเธออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป
สักหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เธอเอ่ยคำในหัวใจ คงจะดีไม่น้อยถ้าฉันได้เจอเธอ
ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยครับ แค่วนไปหาเจอแล้วเจอเจอเพื่อน
คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอก็รอฉัน และคงดีไม่น้อยถ้าฉันได้เอ่ยคำนั้นฉันคงไม่เสียดาย ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวน
เน็ตเป็น
กลับมา
หาอะไรวะ
วน กลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้
ได้ เจอ เรียบร้อยนะปิดแล้วนะฮะ เอ้า อะไรวะ อุ้ยโหมดนี้โหมดเดิมที่ชอบ สาตามมึงมาคิดว่ามึงจะได้อะไรดี เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า อะไรอ่ะ อยู่ดีๆตกลงมาอะไรวะเออตาย เดี๋ยวแป๊บนึง เออฉันจะกลับมาพบกัน ฉันจะวนกลับมา วน กลับมาที่นะ เออฉันยัง รู้ ตอนนั้นฉัน ดอกไม้เอาฝาก พาคุ้มเว้ย ตายเลย เอ้าแทงกู ทำไม จะมีน้อยทุก น่า จะ ออกไป ออกไป ทิ้งไว้เพียง โอ้ยเน็ตก็บ้าก็ จะบ้าอะไรนักหนาครับเนี่ยโอ้ ป้า ลังจึง โอ๊ย ผมกำลังเล่นของเล่นอยู่ ไม่เข้า โอ้ยเน็ตแล้ว เน็ตบักมากมากวะฮะ เดี๋ยว ชนะเฉยเฮ้ย โหแม่คมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้แม่ไปไม่ได้เหี้ยโอ้ย เพื่อนถูกอ่ะ ไปไม่ได้ ถ้าเปิดประตูนะฮะเลย ทำไมรู้สึกเปิดไม่ได้ฮะอ๋อนี่ไงได้ ชื่อเอออย่าลง เน็ตบล็อกเฉยเลยเอ้ยลอยมาแล้วหายหายยังงง ลงไปใต้พื้นดิฮะ อะไรเนี่ย เป็นอะไรกันแน่ มาดิวะครูมา รู้สึกแปลกๆเออวนมาที่เดิม เอาดีเฮ้ย วิ่งโคตรตึง เพื่อนเสียชีวิตแล้วเพื่อนอยู่ไหนอะ โต เพื่อนมาทำอะไรกันตรงนี้ เยลลี่อะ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 ไรวะ มาเล่นตาเดียวเลย อันนี้อันนี้ตานี้ตาซ้ายตาซ้าย กูจึงวน ไปไหน โอ้ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ขึ้นเฉยเฮ้ย อืม เงียบโว้ย ตายห่า ไปเล่นอีกต่อไป เสียงที่ทำโดย มอน นี่ไปไป ตึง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  ตึงตึงตึงเกือบล่วง ฮะ นั่นวน กลับมา วนกลับมาที่ นี่เลย เห็นเห็น ก็ชอบ ไปเลยโคโคล่ากู โคตรเร็ว เร็วอะไรอ่ะ อืมแล้วก็กินอีกรอบ เอาเน็ต ไปดีรออะไรอ่ะ เอ้า ได้ได้ไงอะฮะไอ้เอ้ย ทำไมอ่ะ ก็จบแล้วกันนะ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว โอเคนะบาย เจอกันใหม่วัน วันจันทร์แล้วกัน